สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้มี คลาสสิก500 สีดำนะฮะมานำเสนอ1คันนะครับให้พี่ๆครับ รถเดิมๆเลยฮะมือเดียว เพิ่งปิดไฟแนนซ์เลยครับ เล่มทะเบียนเพิ่งได้เลยครับ กุญแจ2ดอกบุ๊ก ครบครับเล่มพร้อมโอนนะครับ มีชุดแต่งครอบไฟเลี้ยวครอบไฟท้าย ครอบไฟหน้านะฮะ สีดำครับ สวยงาม น้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยครับ เอาไปใช้ยาวครับ โอเคเดี๋ยวฟังเสียงกันดูครับ มาอยู่ที่ 26,000 ครับ ต้องบีบคลัตช์สตาร์ทนะครับ เดิมๆครับท่อเดิมมีชุดเบาะซ้อนแถมให้ฟรีครับ นี่เราแถมให้ด้วยนะครับมีชุดเบาะซ้อนให้ด้วยครับ รถใช้งานปกติครับเจ้าของก็ขี่ไปทำงานครับ ใช้ขี่ทำงาน บางโคนมีบางโคนบุบนะครับ นี่ครับ บางโคนหน้าบุบแต่เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ครับ ไม่ได้ซ่อมนะฮะเปลี่ยนชิ้นใหม่ให้ครับ สั่งมาแล้วครับของยังไม่ถึงครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้พี่ๆครับ เอาไปก็ สวยงามแน่นอน มีชุดเบาะซ้อนให้สำหรับแม่บ้านด้วยแล้วก็ ที่สำคัญราคาพิเศษครับ 115,000 บาท ราคานี้หาไม่ได้แล้วครับ ปกติแล้วถ้าพี่ๆทราบพี่ๆที่ติดตามผมนะ ราคานี้จะไม่มีให้เห็นเลยแต่อันนี้ก็ถือว่า ลดแลกแจกแถมกันไปครับ โอเคครับผม ตอนนี้ครับสวัสดีครับ